สวัสดีครับผมสวัสดีผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KEPA KLIANG นะครับเอ่อสำหรับคนที่เพิ่งผ่านมาเนี่ยคลิปในช่องผมเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นการ พรีวิวถุงมือผู้รักษาประตูซะเป็นส่วนใหญ่นะครับสำหรับคนที่ติดตามในช่องวันนี้เรามา เปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะครับวันนี้เราก็จะพาไปดูฟุตบอลกันนะครับคู่ระหว่างเมืองทองเจอกับขอนแก่นยูไนเต็ดนะครับซึ่งเลกแรกเนี่ยเมืองทอง บุกไปชนะขอนแก่นมาก่อน หนึ่งศูนย์ นะครับวันนี้ก็มีผู้ร่วมทางไปทั้งหมด สี่ห้า คน นั่นเองนะครับเดี๋ยวบรรยากาศเป็นยังไงเดี๋ยวไปเจอกันที่สนามครับเอ่อเราเดินทางจากนครปฐมนะก็ ไปถึงสนามก็ประมาณถ้ารถไม่ติดมากก็ประมาณตีต่ำๆก็ชั่วโมงหนึ่งครับเดินทางง่ายมากเดี๋ยวเราไปเจอกันที่สนามครับเจอกัน
ถ้าไม่ใช้ยี่สิบนาทีแน่นอน หลังตึกหลังตึก มีแน่นอน ผมเดินไปก่อนแล้วกันนะ
โอเคครับผมก็มาถึงที่เมืองทองแล้วนะอ่ะเดี๋ยวให้เราดูนี่ นี่คือตัวสนาม แล้วนะครับผมปกติ เนี่ยผมเป็นคนนครปฐมนะก็มาดูเมืองทองบ้างนะครับส่วนหลักๆก็จะไปดูนครปฐมซะเป็นส่วนใหญ่นะครับเดี๋ยวก็คลิปหน้าถ้าคลิปนี้มันแมสนะเดี๋ยวก็ จะพาไปดูนครปฐมว่า บรรยากาศในสนามของนครปฐมเป็นยังไงนะครับแล้วก็จะมีบางครั้งก็จะไปดูราชบุรีบ้างนะครับเดี๋ยวก็จะพาไปดูกันนะครับแต่วันที่ยี่สิบสี่ไอ้ยี่สิบหกนี้ที่ไทยจะเจอกับเกาหลีใต้นะครับเดี๋ยวเราก็จะพาไปถ่ายบรรยากาศไทยเจอกับเกาหลีใต้ให้ดูกันด้วยนะครับถ้าคลิปนี้มันแมสนะครับเดี๋ยวเราไปดูในสนามกันนะครับบรรยากาศในสนามมีอะไรบ้างครับเดี๋ยวไปดูกันครับอยู่ตรงสแตนโซนทีมเยือนนะครับนี่ก็คือโซนทีมเยือนนะของกินก็จะมีให้เลือกมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของลูกชิ้นหรือว่า ไข่น้ำมีหมดนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปข้างหน้าสนามกันไป สกรีนเสื้อกันก่อนนี่ก็จะเป็นโซนทีมเยือนนะของขอนแก่นยูไนเต็ดนะครับผม โอเคครับนี่ก็คือสนาม Thunderdome Stadium นะหน้านะครับก็จะมี shop นะครับแล้วก็จะมีขายของกินบริเวณนู้นนะ เดี๋ยวเราจะพาเข้า shop ไปก่อนนะครับวันนี้เราจะมาสกรีนเบอร์นะครับ พี่เคนพี่ชานั่นเองเข้าไปดูใน shop กันครับผม นี่ก็จะเป็นโซนของการสกรีนเสื้อนะครับวันนี้เราเอาเสื้อ มาสกรีนเบอร์พี่พิชาอุทานะครับพี่เคน นั่นเองนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าสวยแค่ไหน โอเคครับ เราเข้ามากันในตัวสนามกันนะครับ ก็นี่ก็คือเป็นบรรยากาศเนาะ เดี๋ยวเราก็ไปรับชมเกมกันเลยครับ ระหว่างเมืองทองเจอกับขอนแก่นยูไนเต็ด ครับผมนักเตะทั้งสองทีมก็เดินจับไม้จับมือกันแล้วนะครับ ก็กำลังเริ่มทำการแข่งขันนะครับ ก็เนี่ยเป็นบรรยากาศนะครับ ตอนนี้คนก็กำลังทยอยเดินเข้ามานะ เดี๋ยวก็เริ่มเกมไปสักพักหนึ่งคนก็จะเยอะกว่านี้นะครับ ก็ให้ชมบรรยากาศกันก่อนว่าก่อนที่เริ่มเกมทำอะไรกันบ้างนะครับ ก็บรรยากาศดีครับ เตะประมาณหนึ่งทุ่มนะครับ ถือว่ากำลังดีเลยนะครับ แล้วก็จบประมาณสามทุ่มเนาะ เดี๋ยวไปรับชมในเกมกันครับผม จังหวะนี้นะครับ เมืองทองยูไนเต็ดเนี่ยเราได้จุดโทษนะครับ แล้วก็คนสังหารก็จะเป็นสเตฟานเชโปวิชนั่นเองนะครับผมก็เราเลือกอัดแต่ตอนครึ่งหลังเนาะ เพราะว่าโซนที่เรานั่งนะครับ มองเห็นประตูฝั่งนู้นยากมากเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะยิงจุดโทษเข้าไหมนะครับ ไปรับชมกันเลยครับ
เรามาเชียร์ เรามาเชียร์ และผู้ที่ทำประตูที่สองให้กับเมืองทองยูไนเต็ดได้กับผู้เล่นหมายเลขสิบสี่สเตฟานเชโบวิช
ตอนนี้นะครับ เมืองทองยูไนเต็ดนะครับ ก็ออกนำขอนแก่นยูไนเต็ดไป สอง ประตูต่อศูนย์นะครับ ก็มีตอนที่ ได้นำประตูนำแล้วก็มีช็อตที่โดนขึงโดนขอนแก่น กดอยู่บ้างนะครับ แล้วก็ไปดูบรรยากาศกันต่อครับผม ถ่ายไม่ทันครับ จังหวะหลุดเดี่ยวของเจ้าฟองปรเมศนะครับ ก็ซัดประตู ที่สามนะครับ ให้กับเมืองทองยูไนเต็ด ซึ่งเป็นสองประตูต่อเอซึ่งเป็นประตูที่สองนะครับ แก่เจ้าตัวด้วยนะครับ ก็ถือลูกนี้สวยมากเลยนะครับ ลูกแรกก็สวยไม่แพ้กันนะครับ จบเกม เก้าสิบ นาทีนะครับ เมืองทองยูไนเต็ดนะครับ ก็เอาชนะขอนแก่นยูไนเต็ดไปถึง สี่ ประตูต่อศูนย์ โดยเจ้าฟ้องปรเมศนะครับ กดแฮตทริกในเกมนี้นะครับ หลังจากมีชื่อติดทีมชาติไทยชุดลุยเจอเกาหลีนะครับผม โอเคครับผมก็ จบเกมไปด้วยชัยชนะของเมืองทองยูไนเต็ดนะครับ ที่อย่างที่บอกไปชนะขอนแก่นไป สี่ศูนย์ นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาตอนนี้เราถึงบ้านแล้วนะครับ เราก็ถ่ายแค่ บรรยากาศให้ดูนะครับ อาจจะเป็นมือใหม่ในการทำ vlog นะครับ บอกตรงๆว่าเห็นคนเยอะแล้วเขินมากๆเวลาถ่ายหน้าตัวเองอะไรอย่างเงี้ย เราก็ถ่ายเป็นบรรยากาศแล้วก็พากเอานะครับ นี่ก็คือชื่อนะครับของพี่เคนนะครับ พี่ชาอุทานั่นเองก็สวยงามมากๆนะครับ แต่อาร์มเนี่ยไม่มีนะครับ อาร์มเพราะว่า ทางปีเก่านี้เป็นเสื้อของปี สองพันยี่สิบสอง นะดูแต่ว่า ซื้อไออาร์มมันหมดไปแล้วนะครับ แล้วก็เราก็ เอาไปให้นักเตะเซ็นมาเพิ่มนะครับ วันนี้นะครับได้ ได้ของพี่ตองนะครับ กวิน ธรรมสัจจานันท์นั่นเองนะครับ ส่วน พี่เคนก็ได้มาแล้วแหละ แต่ว่าอยากให้เซ็นกับเป็นเบอร์นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับที่เซ็นมาตอนนี้ได้ของเจริญศักดิ์วงกรนะครับทรงคดบินลง แล้วก็ ทางด้านของกานารินนะครับ แล้วก็ทรงวุฒินะครับ แล้วก็ป๊อปนะครับ แล้วก็มีดัตโนเซียก้าด้วยนะครับ อ่า ประมาณนี้ ส่วนนี้ผมให้ใครเซ็นไปผมลืมเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็มีวิลเลียนป๊อปนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ย น่าจะเป็นบรรยากาศทางด้านของทีมชาติไทยนะครับ เจอกับทางด้านของเกาหลีใต้ในที่สนามราชมังกีฬาสถานนะครับ บรรยากาศจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมก็จะถ่าย วีล็อกมาให้ดูละกันนะครับสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม บาย
言葉にするのも形にするのもそのどれもが少なくて、ただ目を見つめた。するとあなたはふっと優しく笑ったんだ。